เป็นหยังเจ้าคือหูว่านี่คือต้นกระเทียมป่าอุ้ย ดอกออกแล้ว ดอกออกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับกิกกี้นะคะ แต่งตัวหวานพิงค์แบบนี้กิกกี้ เค เค ดี Channel หรือ KikieDave นะคะ จะพามาดูต้นกระเทียม เราบ้าโคโรนาไวรัสมานานแล้วกิกกี้ก็ออกไป ไปเที่ยวมาสักระยะหนึ่งแล้ววันนี้กลับเข้าป่าค่ะ มาเบิงต้นกระเทียมเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยมาหากิกกี้บ่ต้องแปลกใจเด้อค่ะ มีทั้งอีสานมีทั้ง ภาษาไทยคิดได้แนวใดก็เว้าแบบนั้นจ้ะมากิกกี้สิพาไปเบิงต้นกระเทียมตอนนี้ก็ยังรู้สึกจะเริ่มถึงป่าแล้วค่ะ
Oh my god.
เดี๋ยวสิพาไปเบิงต้นกระเทียมป่าเด้อจ้าว่ามันเกิดให้ยัง ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะป่าบ้านกิกกี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิไปเบิ่งต้นกระเทียมเด้อค่ะว่ามันสิมีบ่ น้องเอ๋ยมันเกิดแล้วนี่เด้อค่ะนี่คือต้นกระเทียมป่าเลยเด้อค่ะทุกคน เป็นจังไดกิกกี้คือหูว่านี่คือต้นกระเทียมป่า ปีแรกบ่ฮู้ค่ะปีนี้เริ่มฮู้แล้วเริ่มเก่งแล้วนี่หน่อน้อยๆมันก็สิเกิดขึ้นมาจังซี่เด้อจ้าเด้อน้อยๆแน่ๆอันนี้เริ่มสิใหญ่แล้วเฮาสิเริ่มเก็บได้แล้วเดี๋ยวให้มันมีดอกกิกกี้สิมาเก็บเด้อ นี่เด้อค่ะแม่นเบิดเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยห้อยเขามาเลื่อยไม้ใส่เนาะจ้ะเนาะนี่ขี้เลื่อย นี่เนาะค่ะเนาะโอ้ยเต็มไปเบิดเลยค่ะ มาลงไปเบิ่งไอ้อยู่ใกล้ๆไอ้แม่น้ำยังสิหลายเด้อค่ะ อันนี้ทางรถไฟเก่าเนาะจ้ะเนาะทางรถไฟเก่า มา เนี่ยพี่น้องเกิดแล้วเกิดหลายแล้วเกิดหลายเกิดหลายปีนี้ฮู้แล้วปีนี้ฮู้แล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิมาเก็บมื้อนี้มาจอบ คือบ่มาเก็บมื้อนี้มาจอบเบิ่งก่อนค่ะเพราะว่าบ่คิดว่ามันสิออกเร็วปานนี้ค่ะปานปานนี้มาปีแรกค่ะพี่น้องเอ้ยหลายคักหลายแน่เบิ่งแน่ไปยัง เป็นหยังเจ้าคือฮู้ว่านี่คือต้นกระเทียมป่า เบิ่งกิกกี้สิเว้าสู่ฟังเป็นหยังคือฮู้ว่านี่เป็นต้นกระเทียมป่าจังใดจังฮู้บ่ฮู้ได้จังใดเจ้าลองเด็ดมาใบหนึ่งเบิ่ง แล้วก็ดมเบิ่งกระเทียมคักๆพี่น้องมันเป็นกระเทียมคักๆเด้อจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยดอก อุ้ยดอกมันกำลังออกเดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกนี่ต้นกระเทียมเด้อจ้าเบิ่งดอกมันออกแล้วนี่ดอกมันออกแล้วนี่ เห็นบ่จ้าดอกกระเทียม อุ้ย ดอกออกแล้วดอกออกแล้ว โอ้ยโอ้ยตายตายตาย นี่ละนี่แหละ แม่นแม่นแม่น เตรียมมีดเตรียมกรรไกรมาเก็บโลดมื้ออื่นน่ะหมู่กำลังสิออกกะแม่นเด้อจ้านี่หมู่น้อยๆกำลังสิตะเมาะแต่แม่ขึ้นเบิ่งเนี่ยพุ่นเพิ่นมีดอกแล้ว มันสิเกิดอยู่น้ำริมอ่าแม่น้ำหรือว่าสายน้ำเด้อจ้าฟังพุ่นกะหลายเห็นบ่จ้าพุ่นพุ่น มันสิเกิดน้ำริมจังซี่เด้อจ้า หลายบ่ต้องไปสวนสาธารณะแล้วกิกี้เห็นแล้วเห็นบ่จ้าพุ่น ทางนี้มีแต่ใหญ่ๆมีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย น้ำก็ไหลสวดสวดอยู่ เนี่ย มีแต่ใบใหญ่ๆเบิ่งออกดอกแล้วออกดอกแล้ว มีแต่ใบใหญ่ๆเลยเดี๋ยวสิเก็บไปก่อนจักหน่อยจักหน่อย ใสๆก็ได้มาแล้วเก็บก่อน ทางนี้ต้นใหญ่ๆ หลายๆอยู่ติดกับแม่น้ำมันก็สิเป็นป่าแบบนี้เด้อจ้ะที่กิกิมานำหาต้นกระเทียมป่าเด้อจ้ะ มันก็สิเป็นแบบนี้ละไปย่างเข้าไปในป่า กอบักใหญ่หนึ่ง เฮ็ดจั่งใดก็บ่หลงเฮ็ดจั่งใดก็บ่ผิดจ้ะเพราะว่ากลิ่นกระเทียมมันรุนแรงมากเลยเด็ดขึ้นมาปุ๊บกลิ่นกระเทียมใบไม้ อ่ากำลังแตกยอดแตกกิ่งก้านเด้อจ้ะเบิ่งนี่ยอดใบไม้กำลังแตก ชีวิตอ่า เมียฝรั่งบ้านนอกเนาะจ้ะเนาะโอ้ยเว้าคือคักเมียฝรั่งบ้านนอกพะนะ <laughs> เมียฝรั่งต่างจังหวัดเนาะก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ นี่นะค่ะธรรมชาติที่กิกิอยู่หมู่บ้านของเฮาบ่ต้องย้านโควิดโคหยังค่ะมันก็สิเป็นชนบทที่มีแต่ป่ามีแต่ไอ้ต้นไม้ใบไม้ใบหญ้าค่ะทุกคนบ่ต้องย้านโควิด หายใจได้เต็มปอดค่ะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งต้นอ่า ต้นกระเทียมป่าแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวมื้อใหม่มาเก็บเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปเก็บให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อแล้วก็สิไปคั่นส้มกระเทียมป่าเด้อจ้าบัดทีนี้มื้อนี้ขอลาไปกับวิวบรรยากาศอันต้นไม้สวยๆเด้อจ้าเด้อ <coughs> ขอโทษค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกิกิแน่เด้อจ้า KikieDave KKD Channel ค่ะสิพาไปอันเบิ่งไปม่วนนำป่านำไม้นำอิหยังนำน้ำเมืองนอกจังซี่แหละจ้าไปแล้วเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ มื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กิกิแน่เด้อจ้ามื้อนี้พามาเก็บกระเทียมป่าค่ะเป็นจังไดคะพี่น้องกระเทียมป่าแถวเมืองกิกิหลายหลายเม็ดกะเอ้ยต้นกะใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อใดสิมาเก็บแล้วก็สิเฮ็ดคลิปการเก็บอ่ากระเทียมป่าเมืองฝรั่งให้เบิ่งนะจ้า